ออกไปเอาเบียร์ไป
อ๋อเนี่ย
สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับมื้อนี้นะครับก็พามากินข้าวแลงครับผม
บ่ย่างหลายแล้ว ไปลูกนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หกอีก
บ่บ่ บ่ทันได้กินบ่ทันได้กินจิ้มเชียวก่อน
แม่นหยังก็ว่า ฮะนับหยัง
ของหวาน มันมีหกตัว
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หก
เอาขึ้นมาหกดูแท้
อยากครับ
นี่ครับเมนูมื้อนี้ครับผม
เพียหนูยกตามให้ไปเลย
โอ
บอ้
เมนูฝีมือบาวบาทครับผมมื้อนี้
ถูกบ่ขาดจะยาย โอ้ยไปแล้ว
นี่ครับอื้อหือ
โอ้ยขี้เล็ก
น้ำลายแตกเลยครับ
ขี้เล็กบ่มีดมดมแตะกินเหรอ
นี่ครับเมนูแรกครับเขาเอิ้นหยังก่อนนี่ กุ้งก้ามแดง เป็นปะ
อิหยังกว่า
กุ้งล็อบสเตอร์
เคฟิต เคฟิต
เคฟิชบ่รู้จักครับนี่รู้จักแต่อันนี้ครับบักหอยจูบครับผม
ไม่รู้จัก หาว่าเดี๋ยวกินอาจารย์หน่อยนะ
ดี
อ่อมบักหอยจูบครับกับ
โอเค
อันเนี้ยก็
ไม่อันหน่อยไหม
แกงเล็กแกงเล็ก
แกงเล็กครับ
แต่แต่หนังโพด
ลูกเพีย ทำไมไม่เอาอันหม้อมานี่ไม่เอาอัน
นะครับ แล้วก็ต้ม ต้มต้มยำ
ตัวนี้เอาค่ะวะ
กุ้งล็อบสเตอร์
เออเอาค่ะวะ
เอาตัว โอ้กินกับข้าวเจ้าเข้ากันตรงไหนว่าป่นกับอันนี้
อันนี้ ป่นปลาเข็ง
กับป่นปลาเค็งครับผม
เออ กินยังไงปะ
ตักไปจานเจ้าของเลยกินจังได มา
เขากินเอามีดใส่ไหม
โอ้น้ำแพงมันนัวเลยวะ
เออ
บ่เคยกินแพงหนูประกล้าศซื้อกิน
มีมีดบ่
มาครับค่ำคืนนี้นะครับอยู่บ้านยายครับผม
บ่พาให้บ่แห้งหรอก
บ่ได้อยู่นาครับมื้อนี้
บัดนั้นป้าว่าลูกชายสิไปกินข้าวนำ
อ่าน้องบอลน้องบอลนี่ใช่ไหม
น้องบอลเออเออโทรหา
บ่าวบอลบ่อยู่ครับ
ได้กินเพื่อเด้อ มันมันอันนั้นบ่
เออนอนเบิ่งอยู่ขอนแก่นแหล้วบ่าว
เครียด
มันอัน
บอลก็ได้
ไปเตะตะกร้อบ่
โอ้ยตัวเดียวเต็มจานเลย
อืม
น้ำจิ้มผู้ใดเฮ็ดนี่น้องหนูบ่
หนูเห็ด
เบิ่
หนูเห็ดเบิดซุ
ย
มันสิว่า
อย่างเลย
มันยามอยู่บ่เฮ็ดกันสิว่าจั่งซี้บัดนั้น
หนูเฮ็ดบ่ซุอย่างเลย อ๊าดโถ่
หนูสังหารมันเองได้นี่
เบิ่ย กามกามสุดท้ายก็ทุบบ่แตกซ้ำ
ยายเอากำมาเนี่ย
<laughs>
มันแข็งหลายยาย
ลืมยังวะ
บ่กล้ากินลืมหยัง ลืมแสบ
ลืมบักพริก
เออเอาไปทอดมาก็บอกว่าให้ไปทอดไปทอดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้ง
จนว่าไอ้เบลมา
เป็นยัง
บอกพริกแต่ท่านได้ทอดบ่ได้ใส่บอกพริก
เป็นยัง
อ่ะสดแล้วเว้ย
บ่ทันแล้วติโอ
พูดละ
ไปทอดมาโหลดมันบ่เผ็ด
มาครับมื้อนี้ขาดบ่าวบอลครับบ่าวบอลอยู่ขอนแก่นครับผมก็คือสิเบิ่งทาง YouTube พุ่นล่ะครับแล้วก็สิ
เดี๋ยวกินเพื่อได้กินเพื่อ
แล้วก็สิจ่มครับบาดนี้
น้องบอลบ่อยู่
แบบได้ว่ากินป่น กินป่นปลาเค็งกับข้าวเจ้า
กิน กินแต่แนวดี
เอ้าบ่ว่าแต่ป่นปลาเข็งโอ บักอ่อมบักหอยจูบ มันเข้ากันหม้องใดนี่
ติบข้าวก็บ่มี
เออ โอ้ยสุดได้น้อวันนี้น้อ นี่ครับผมบักหอยจูบ
ๆอันนี้ผมบ่
อืม
ผมบ่ถนัดกุ้งครับ
เป็นอะไรเนี่ย
ผมกินบ่ค่อยได้
มันสดไหมเบล
แม่นบ่
กินได้
สดอยู่
แต่ว่ามีบางตัวที่มันตายอะ
เป็นได
หรือบ่คือ
อ่าครับผม
อืมกินอันนี้
อืม มักแต่อันนี้ล่ะ
บ่เอาน้ำจิ้มอ่ะ
อยู่
<laughs> มันออกหู
เรียนขึ้นตาเด้อ
ออกครับ สุดยอดครับ มาครับผมเอากินข้าวกุ้งตัวนี้ จิ้มน้ำจิ้มได้ปะ
ก็ไม่ได้หนักเด้อ
มันคล้ายๆกั้งเนาะ แม่นบ่
นี่หยาบจังได้ต้มอยู่สามมื้อ
บ่แสบด้วยล่ะ
หมูสั่นตัวก็มีแม่
เดี๋ยวเราชิมเบิ่งซื่อๆ
อยากที่แอร์หยาบหรอก
นี่ครับผม โอ้ยเอาผักใส่น้ำไผ่สักเนาะ
เนื้อแน่น
ผักใส่น้ำผักใส่น้ำบีบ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 ผักใส่น้ำ เออนี่แหละเอาชิมชิม
บ่ เรียบเลยล่ะบ่
ชิมไป เร็วๆ
มันมันร้ายหลาย
เอาถือกล้องอันเนี้ยสั่น
เขาจะกินเนาะ
มาครับผมนี่ครับ เนื้อมันแซ่บกว่ากั้งวะ
แน่แน่แพ้กุ้งว่าซั่น
แต่ว่าเนื้อบ่ค่อยหวานแหมมันเนื้อมันบ่หวาน
แม่น
คือกุ้งหวาน
มันบ่คือกุ้ง มันไปทางกั้งบุละลายกว่าเนื้อมันแน่น
ก็พาแพ้กุ้งวะ
ฮะ
บ่เป็นหยังอยากแก้แพ้ก็ได้เด้
ครับ ยังกว่า
วิธีวิธีมันมากินกุ้ง
ว้ายมาให้สู้เหรอวะ
แต่เมื่อคืน
กินบ่แซ่บมันบ่มีผู้แย่งมัน
แต่เมื่อคืนคนพันในอิ่มจัดต้มเดียวให้หมานำเด้อ
บ่สู้อันนี้ปะ นี่แซ่บกว่า ว่าผมพายขึ้นมาไงอยู่วะ
รู้สึกเจริญอาหารอยู่นี่ เสีย เสียแล้วมันตัวหน่อย
ไม่ออก
พี่แอเสือตัวพี่แอเอาให้ตอนนั้นน่ะแขนซุบบ่ได้แล้ว
เดี๋ยวดูแด
เสื้อนักศึกษาน่ะ พี่
แมวหายน้ำวะ
มาครับผม เดี๋ยวทา อืม ชิมมึงดูชิมมึงดู
กระดูกเปื่อยเลย แซ่บ
เบื้องข้างหลังว่ามันกั่งเนาะตัวก็ยืดออกเลยเนี่ย
เย็นยัง
ดึงออกเลยมันดึงออกเป็นตอนได้เลยนะ
ก็เอาดีแท้เลย
เมาแล้วดิ
นะดึงดึงเลยเมาอย่างแก้วเปล่า
เจ๊ <laughs> มาครับผม
ไม่
อันบ้าบาดกับทอดบักพริกอยู่
ลงมาเลย
สิอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่ต้องทอดมาหรอก
<laughs> อิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว โอ้มาเป็นโคกเลยเว้ย
มาไม่ได้
เอาใส่ยัง
มันเปลี่ยนน้ำมาปะ
โอ
มัน้ใส่น้ำต้มยำมาบ่
แม่น
อุ้ย
โอ้เรื่องมันนี่
หอยอยู่ในหม้อแหม
โอ้มันยังอยู่
โอ้บัดเดเออมันจังคือต้มยำนี่แหม
มันเป็นต้มยำ
โอ้ย บ่แม่นขูดดังหมอ
บักพริกกับไม่
บ่ล่ะ
<laughs> มันคือแหลกสิ
มันเป็นบักพริกไงแหม
โอ้
มาเด้อยายมาเด้อ
ย
ยิ้มเหลียวพะนะ
ยายอิ่มอัน
เป็นบักพริกไงมันเป็นบักพริกแดงนะแหม
ยายอิ่มคน
เห็นบ่มันขึ้นมันบ่เหนียว
อยากกินแต่อันนี้นะครับแต่ว่ากินได้บ่หลายครับผมแพ้ นี่ครับ
ยายเปิดก่อนพี่น่าจะกินเหรอ
มันกินแล้วเนาะ
เอา เอาบักนั้นคือมันมีสองตัวนึงนำเลยกวนเลยเห็นบ่
อืม
จัดไป อย่าให้เสีย
ปาดอันนั้นไปเดี๋ยวอันนี้เก็บให้
เบย พูดดีมีเหตุผล
อืม
อยู่ว่าปวดหัวบ่วะ
เป็นยัง
มันหนาเอาพี่แอบไปง่วงมันแล้ว
มันมันหลาย
มันมันหลายบ่
อืม
มานั่งเบียดแล้วปวดให้ เอาไปแต่
มามามา
อ่ะห้าไปห้าไป
เอาอย่าฟ้าว
นี่เปล่า
หาเมียนเด้อ
ง่วงหมดติน่าจะไปจับมา
อืม ไปงมเอาดิ
เอ้ยไปจับเอาเลยบ่นี่
อืม
เอ้า นึกว่าซื้อมา
บ้า
อืม
โลละหาร้อยไปกัด
โลละห้าร้อย
บ่โอ้เพิ่นเลี้ยงเอาเพิ่นเลี้ยงเอา
ขายตัวบ่ อืม เรื่องไม่ซาไหม
สาม สี่ตัว
อย่าง
ปลาโถ
บ่อดินเนี่ย
บ่ดิน
กุ้งเลี้ยงครับผม
เอามา
ที่
นี่ครับ
ใส่จานให้เลย
เดี๋ยวโอ้ย
เคฟิต
จะขี่ค่อยได้
สาเฮาบ่เหลือ
บ่บ่
กินที่นี่
ดอกเศษปลาโดนเบิด
อยู่อยู่หันหลังไปลงอยู่อยู่กับเมื่อวานน่ะลงสองตัว
บ่
ไปหาเคฟิตหน่อยๆมาเลี้ยง
นี่ครับ โอ้เพิ่นเลี้ยงเอาครับ อืมกับปลาเข็งอันที่อยู่ทางหลังอันนั้นบ่
ว่ามัน บ่เดียวกัน
ปลา
บ่เดียวกันเลี้ยงแซมกัน
เลี้ยงใส่กันกับปลาเข็งเลยครับ
จะปีก็จะได้กิน โอ้บุดเดียวมันก็ใหญ่แล้วนี่
บ่ถึงปี
มา
คันเลี้ยงบ่อดินน่ะมันใหญ่